วิธีการส่งงานผ่าน Google Classroom นะคะด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ให้ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ อาจจะเป็น Google Chrome หรือ Internet Explorer ก็ได้นะคะ พิมพ์ google.com นะคะ และไปที่ลงชื่อ พิมพ์อีเมล password ที่โรงเรียนได้ให้ไว้ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าของ Google แล้วนะคะ ไปที่มุมขวาของหน้าจอนะคะ จะเห็นคำว่า Gmail ค้นรูปแล้วก็เป็นตัวแอปพลิเคชันค่ะ ให้คลิกนะคะตรงแอปพลิเคชันนะคะ หาไอคอนที่เขียนว่า Classroom ค่ะ แล้วก็คลิกที่ไอคอน Classroom ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาใน Google Classroom นะคะ ให้คลิกที่ห้องเรียนของนักเรียนนะคะ ในตัวอย่างจะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ คลิกเข้าไปที่ห้องได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าห้องนะคะ จะเห็นแถบข้างบนนะคะ มีคำว่า Stream งานของชั้นเรียนผู้คนนะคะ ให้ผู้ปกครองคลิกไปที่งานของชั้นเรียนค่ะ เมื่อไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ จะเห็นนะคะว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ ที่นักเรียนต้องส่งนะคะ เราไปที่ดูงานค่ะ ในตัวอย่างจะเป็นงานวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ เวลานักเรียนจะส่งงานนะคะ ให้ไปที่เพิ่มหรือสร้างนะคะ ถ้าเป็นการแนบไฟล์รูปภาพก็กดไฟล์ค่ะ ไปที่ browse นะคะ เพื่อที่จะแนบไฟล์นะคะ ค้นหารูปภาพที่เราต้องการนะคะ คลิกค่ะ รอให้รูปภาพอัปโหลดก่อนนะคะ หลังจากนั้นผู้ปกครองหรือนักเรียนนะคะ อย่าลืมกดส่งนะคะ เมื่อกดส่งแล้วนะคะ ตัวโปรแกรมนะคะจะถามเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าส่งงานของคุณไหมนะคะ ให้กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการส่งงานค่ะ ทั้งนี้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการส่งงานใหม่นะคะ ให้กดยกเลิกการส่งงานนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมก็คือแนบไฟล์นะคะ เลือกไฟล์งานใหม่ที่ต้องการจะส่งค่ะ และกดส่งยืนยันการส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากเราต้องการเช็คนะคะ ว่างานที่เราส่งไปเนี่ยส่งไปถึงคุณครูหรือยังนะคะ ให้กลับไปที่งานของชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตตัวไอคอนนะคะ ตัวไอคอนก่อนหน้านี้จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ เมื่อเราส่งงานไปแล้วจะกลายเป็นสีเทาอ่อนค่ะ นักเรียนนะคะสามารถ ดูงานทั้งหมดนะคะที่คุณครูได้สั่งไว้นะคะ โดยไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ และดูงานทั้งหมดค่ะ อีกวิธีหนึ่งในการดูงานของชั้นเรียนนะคะ ก็คือตรงหน้า stream ค่ะ มุมซ้ายนะคะที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีงานนะคะขึ้นอยู่ นักเรียนสามารถคลิกดูทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ ที่คุณครูได้สั่งไว้ค่ะ